วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูวิธีการ ซ่อมไฟหน้ารถสีเหลืองกันนะครับ ด้วยงบประมาณไม่เกิน200 บาทนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ อุปกรณ์ที่อยู่ในกล่องนะครับตอนนี้ผมซื้ออุปกรณ์ทั้งหมดนะครับมาจากแอปสีส้มนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ในกล่องนะครับประกอบไปด้วยกระดาษทราย ปลั๊กต่อพ่วงกับไอ้ที่จุดบุหรี่นะครับแล้วก็ถ้วยให้ความร้อนนะครับและน้ำยา ในการ ลดรอยขีดข่วนนะครับ ทีนี้อุปกรณ์ที่เราต้องมีเพิ่มเติมก็คือนะครับในการที่จะพ่นน้ำตลอดเวลานะครับในการขัดทีนี้จะมีขั้นตอนในการขัดยังไงบ้างเราไปชมกันเลยนะครับขั้นตอนที่1นะครับเราจะเอาเทปนะครับกันรอยขีดข่วนที่ให้มากับในกล่องเนี่ยนะครับติดที่เข้ากับตัวรถก่อนนะครับเพื่อป้องกันการขีดข่วนในขณะที่เราใช้กระดาษทราย ขัดไฟหน้ารถนะครับ หลังจากที่เราติดเรียบร้อยแล้วนะครับ กระดาษทรายเบอร์แรกนะครับที่เราจะใช้ขัดก็คือกระดาษทรายเบอร์600นะครับ เราเอาตัวช่วยจับ กระดาษทรายนะครับมาพันไว้กับกระดาษทรายแล้วก็เราก็ขัดไว้กับไฟหน้ารถนะครับ ขัดให้ทั่วนะครับให้มันขุ่นทั้งหมดให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับกระดาษทรายเบอร์600จะทำให้ ไฟเหลืองนะครับที่ติดอยู่ที่หน้ารถเนี่ยนะครับ มันจะ ออกไปง่ายขึ้นนะครับแต่ว่า ลักษณะของความหยาบของเบอร์600เนี่ยนะครับจะทำให้รอยขีดข่วนเนี่ยเป็นรอยขนาดใหญ่ นะครับเพราะฉะนั้นในขั้นตอนต่อไปเราจะต้องใช้เบอร์ที่ละเอียดขึ้นนะครับของผมก็จะใช้เบอร์800นะครับที่ให้มากับกล่อง ขัดเรียบร้อยแล้วนะครับเราเช็ดให้แห้งแล้วก็เอาต่อไปเบอร์800นะครับมาขัด นะครับเช่นเดียวกันนะครับในขณะที่เราขัดเราก็ฉีดน้ำไปเรื่อยๆนะครับ ต้องขัดไฟหน้ารถในขณะที่ไฟกำลังเปียกอยู่เนาะ ขัดให้ทั่วนะครับ ให้รอยที่มีขนาดใหญ่นะครับเมื่อกี้ให้มีความละเอียดเพิ่มมากขึ้นนะครับ เช็ดให้แห้งนะครับ หลังจากนั้น ผมก็จะใช้กระดาษทรายเบอร์ต่อไปนะครับ เพื่อให้มันละเอียดมากขึ้นไปอีกนะครับ ก็คือเบอร์ 1200 นะครับ ซึ่งมากับกล่องนะครับ ขัดเข้าไปให้มันทั่วเช่นเดียวกันนะครับ ในขณะที่เราขัดเราก็ ฉีดน้ำไปเรื่อยๆนะครับ และเราเช็ดให้แห้งนะครับ เรามองว่าถ้าทั้งหมดของไฟเราเนี่ยขุ่นทั่วแล้วนะครับ จากนั้นเราจะใช้ น้ำยานะครับในการเกลี่ยให้ไอตัวที่รอยกระดาษทรายที่มันขุ่นๆเนี่ยนะครับออกจาก ไฟหน้านะครับ เราก็จะเอาไอตัวถ้วยที่ เขาให้มานะครับ พร้อมที่จุดไอสายที่จุดบุหรี่นะครับ ไปเสียบไว้กับในรถ สายจะยาวประมาณ3เมตรนะครับ ซึ่งจะถึง ความยาวจะถึงไฟหน้ารถเราพอดี นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอาน้ำยานะครับ เราใส่เข้าไปในถ้วย นะครับ ซึ่งปริมาณน้ำยาก็ประมาณให้ ปริมาณ1เซนนะครับ ห่างจากก้นถ้วยนะครับ แล้วก็รอให้มันมีความร้อนนะครับ ให้เกิดไอ น้ำเกิดขึ้น นะครับ หลังจากนั้นเราจะเอาไอน้ำที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ไปอังไว้กับไฟหน้ารถ นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ จนความขุ่นของไฟหน้ารถเนี่ย นะครับ ที่เราขัดไปเนี่ย หายไปนะครับ จะเห็นได้ว่าไฟหน้ารถก็จะใสขึ้นเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ ไฟหน้ารถเราใสมากนะครับ ถ้าเราเปรียบเทียบนะครับ ก่อนที่จะทำ นะครับ กับหลังทำเนี่ยจะต่างกันมากนะครับ งบประมาณเพียง 200 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถทำเองได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิงนะครับทำเองได้ง่ายๆ โดยที่ประหยัดงบ นะครับ ไม่ต้องเสีย หลักพันเพื่อให้ที่ร้านทำให้นะครับ ดูความแตกต่าง2ภาพนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งช่องของผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ